กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักของเฮียเช่นเดิมเช่นเคยอยู่กับเฮียเหมือนเดิม เฮียหมูรองเชิง เริ่มกันที่เกมเดิมเลย
Nice.
ผมกำลังแบบคือรอบแรกผมได้ไป20,000 กว่าผมถอนไปแล้ว
Nice.
ผมถอนไป20,000เลย เหลือ 8,000 ทุนเรามา 8,000 เหมือนเดิมแค่นั้นอุ้ย ไอ้เหี้ยเปิดมาไม่ถึงนาทีแตก 20,000 เลยเหรอ เอาดีๆผมลงเลยได้ไหมผมพอแค่นี้พอคลิปเนี้ยผมอัดแค่30 วิพอ
Yeah.
พูดจริงไม่จริงนะ ไหนๆเปิดหัวมาสวยขนาดนี้แล้วท้ายมันต้องสวย ไปเบ็ด200กันยาวๆเลยรอบนี้ยังไงเราก็ใช้กำไรเล่นอยู่แล้วนี่ ยาวๆยาวๆผมกลัวเปิดหัวมาสวยแตกขนาดเนี้ย แม่งจะไม่เข้าคูณ 10อะดิ เสือแม่งชอบเป็นแบบนี้ถ้าเปิดหัวมาในแบบสวยๆแบบเนี้ยคูณ10แม่งจะเข้ายาก อาจจะเข้าแหละแต่เข้าไม่เยอะ อาจจะส้มเข้าอะไรเข้าอะไรประมาณนี้ของแบบของไม่แพงมาก ของไม่แพงมาก ตั้งแต่ผมเล่นเสือ ผมไม่เคยได้เฮียรางวัลก้อนโตแบบ9ช่องเต็มเลยเว้ย
Nice.
ถ้าแบบถ้าได้นะคนดูผมบอกให้ผมลงจริงๆอะผมลงถอนเงินตอนนั้นเลยอะ เดี๋ยวท่านได้ผมถอนเงินให้ดูเลย แต่แม่งยากมากคลิปผมทำเกี่ยวกับเสือมาแบบโอ้โหกี่คลิปแล้วอะ เกือบจะ10คลิป20คลิปแล้วมั้งเคยเห็นสักคลิปปะล่ะแม่งไม่มี โอ้เฮีย โอ้ เงินก้อนโตแตกหน่อยก็ยังดีไว้เฮีย มาหน่อยคนดู นิ่งแบบนิ่งเลยอะรอบเนี้ยนิ่งเกินไปแล้ว บับบับ บับ บึบโอ้โห เล่นกูแล้วร้าวเล่นกูแล้วร้าวสวยประทับนายุ เสือออกดีมากเลยอะ เสือแตกได้ทีเดียวกูให้กินจนอ้วนแล้วนะ
Yeah.
อุ้ยสวยเงินก็โตแตกอีก 4,020 ปะ ใช่ปะผมจำโอ้ 4,200 เนี่ย จำผิดอะดิเซตนี้มันแตกบ่อยจำผิด ฮึบ บับ บึบโอ้ยเฮียอะไรจะนิ่งขนาดนั้นครับพี่ ไปดิ นิ่งจนน่ากลัวว่ะเฮียผมลงเลยดีกว่าวะผมพอเลยดีกว่าป่าวะ อุ้ยอุ้ย เฮียกูถอนตังโชว์แน่ตรงนี้ มา โอ้โหเฮีย5 ช่องเรียบร้อย ถ้ามานะผมบอกให้คนดูแสนแตกแน่ๆตรงเนี้ยถ้า ไอเนี่ยมาครบ9ช่องอ่ะ เสียดายแล้วมันไม่ได้ออกมาบ่อยๆด้วยนะที่มันจะสุ่มการ์ดได้อ่ะ
Nice.
แม่งน้อยมากๆ
Yeah. Nice.
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแบบแสนแตกแล้ว คิดว่าแบบได้เงินแสนตั้งแต่หัววันเลยนี่ โอ้โหเย้ย
Nice.
นิ่งได้นี่นิ่งได้นี่ทรงนี่ มาสวยซองมา ขอแก้ตัวหน่อยเหอะเมื่อกี้8โอ้เมื่อกี้นั่น3ช่องขอ9ช่องได้ไหมสวยจัดประเด็ดเช็คบินพี่16,000 บาท ให้มันได้อย่างนี้ดิให้มันได้อย่างนี้ดิวะ50,000ว่ะ กำไร40,000 กว่าแล้วว่ะคนดู
Yeah.
ของจริงผมบอกให้ ของจริงแบบจริงจัดเลยอะ ถ้าเราหยุดตอนนี้ใช่ไหมกำไรก็จะ40,000แต่ขออีกนิดคลิปมันสั้นไปอ่ะ
Nice.
เดี๋ยวคนดูจะแบบว่าเฮ้ยนี่มันได้เงินแล้วมันก็ลงว่ะ
Nice. Yeah.
ไม่ใช่โธ่รักคนดูจะตายไม่รักคนดูจะไปรักหมาตัวไหนอ่ะจริงๆคนดูก็เหมือนหมาเอ้ยไม่ใช่
Nice.
พูดไปทั่วเดี๋ยวคนดูก็ไม่ชอบหรอก
Nice. Yeah.
แต่รักเลย เอาแล้วลดลงมาไหลเป็นน้ำไม่ได้เอี้ยเหลือ46,000แล้ว bet 200แม่งแตกดีอยู่นะคนดูอย่างที่ผมบอกอะ เล่น bet 100แม่งเห็นน้ำเห็นเนื้อแต่ถ้าเสียไวเหมือนกัน
Nice.
ถ้าเสียนี่แม่งโคตรไวเลย bet 100 bet 200เนี่ย
Yeah.
มันก็ต้องอยู่ที่คน
Nice.
ด้วยแหละแต่อย่างที่ผมบอกผมไม่แนะนำให้ทำตามดีฝ่า ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆก็มาที่เดียวกับผมแค่นั้น ผมจะหาสิ่งดีๆมาให้แล้วกันนะจ๊ะ
Nice.
มาขอ9ช่องเต็มไปลูกพ่อ เช็คบินไปรอบนี้เน้นๆมา2บล็อกได้ไหมขอ2ช่อง คุยเอ้ย มาปะนี่ เรียบร้อย มึงเอ้ยเกือบรวยแล้วกู คือถ้าผมได้มาเกี้ยผมลงจริงๆนะผมเช็คบินแล้วแบบว่าลอยตัวเลยนะผมบอกให้
Yeah.
กำไรแล้วอะมันเกินคำว่ากำไรแล้วตอนเนี้ยผมมา 8,000 นะคนดูตอนนี้ 46,000 ขออนุญาตแอคเลยนะป่ะแบบขออนุญาตกอดอกเลยนะป่ะมันแตกขนาดนี้ เป็นที่เสียหรือเป็นที่ผมเนี่ยแตกขนาดนี้หรือเป็นที่เว็บ โอ้ยสองช่องสองช่องไม่มาให้กู โอ้โหส้มอันเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยประทัดจะออกก็ไม่ออกเมื่อกี้ ผมเปิดเทอร์โบต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะคนดูเดี๋ยวมันจะได้ไม่แบบว่า มันจะได้ไม่เบื่อกัน
Nice.
เดี๋ยวไปเปิดเทอร์โบก็นั่งดูน้ำลายเหนียวนั่งหลับกันอีกไม่ได้ต้องเปิดเทอร์โบจะได้แบบว่า ตื่นเต้นรุนระทึกอะไรประมาณนี้
Yeah.
โอ้โห
Nice.
ขอสัก5ได้ไหมอ่ะ
Yeah.
โอ้โหกูน่าจะลงตั้งแต่48,000รอบที่แล้วสวยส้มมาก็ยังดีกูเอาหมดตอนเนี้ยส้มเติมเลยเอาหมดตอนเนี้ย มาลูกไอ้หนุ่มบล็อกสุดท้ายสวยๆงามๆไป สวย เช็คบิล ไม่เช็คบินเลยเอามาให้ 6,000 นะ ขออีกสักนิดแล้วกัน โลภแน่ ไอ้แก่ที่โลภแน่เดี๋ยวกูตอบ บับ บับ บับ
Nice.
ด่ากลัวดิ
Nice.
บึบ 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 สวยไหมอีกสวย ถ้าแต่เรามีผมลงแค่นั้นพอ3บล็อก3ช่องสวยๆงามๆ จัดไว้เด็ดขอบคุณทุกการรับชมนะครับแค่นี้พอ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพขออภัยมาณที่นี้ด้วย พี่อยากดูคลิปแนวไหนซื้อเบ็ดซื้อสปินเท่าไหร่พี่พิมพ์มาคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวนี้พอแค่นี้กันขออนุญาตไปถอนตังก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ